ต่อยแม่ง
แต่เก๊กเซ่บอกมีนะ
แม่ลำเอียง เฮ้ย มาได้ไงวะเนี่ย สู่500 subscribe
โอ้ขนาดปิดเทอมนะเนี่ยฟูจินยังขยันขนาดนี้เลยหม่ามีชื่นใจมากเลยลูกหม่ามีเอาลังนกมาให้ฟูจินกินนะลูกนะกินจะได้แข็งแรงแข็งแรงนะคะลูก จินครับหม่ามีเอาลังนกมาให้กินนะลูกนะ
ครับ โอ้โหรังนกของโปรดเลย นี่กินดีกว่า เหมือนอะไรเนี่ย เอาไม่อ่านใกล้ๆก่อน
ฟูยุ มันปิดเทอมก็จริงแต่ว่าปิดเทอมเนี่ยฟูยุก็ต้องแบบว่าอ่านหนังสือบ้างหาหนังสือเรียนมามั่งฟูยุจะขึ้นป.6 แล้วนะลูกน้องยังขยันเลยยังนั่งคัดไทยหูเนี่ยฟูยุทำอย่างเงี้ยมิมิไม่โอเคเลยนะคะ
โอ้ยไม่ต้องไปพูดถึงน้องเลย เนี่ยนี่ก็คุยกับเพื่อนอยู่จะเล่นเกม โอ้แม่ลำเอียงอีกแล้ว ชมแต่น้อง
เดี๋ยวอะไรนะฟูยุไม่ต้องนั่งหน้าลูกไปนั่งหลังไปนั่งหลังไป
ไม่อยากนั่งหน้า
ไม่ได้ไปนั่งหลังนั่งหลัง
โอ้
โอ้ฟูจินลูกฟูจินนั่งหน้านะลูกนะนั่งสบายสบายนะ
ยลำเอียง ครับ เอาครับ
ไปนั่งหน้าสบายสบายเลยลูกโอ้ยให้น้องนั่งหน้าแหละน้องตัวเล็กน้องตัวเล็กฟูยุตัวใหญ่แล้วนั่งหลัง
คู่มามีอุ้ยมันเบียดเก้าอี้น้องกลัว อยากนั่งหน้า
ฟูยุนั่งไปเถอะนั่งตรงนี้แหละให้น้องนั่งหน้าสบายๆฟูยุตัวอ้วนแล้วต้องนั่งเบียดกับหม่ามีมันอุ่นดี
แม่ลำเอียง
ฟูจีนลูกเป็นไงลูกนั่งหน้าสบายไหมครับ
บ๊ายบายครับ
นั่งหน้าไปนะลูกนะนั่งเป็นเพื่อนป๊าป๊านะครับ
ครับ
ป๊าป๊าจะได้ไม่เหงานะลูกนะ
ครับ ต่อยไม่ แต่เก๊กเซ่บอกมีนะ
ฟู
มี
ยุแกล้งน้องอีกแล้วเหรอมานี่เลยนั่งกับแบบนี้เลยแกล้งน้องทำไม ฟูจินเจ็บตรงไหนลูกฟูยุแกล้งเหรอครับโอ้ยเดี๋ยวหนูจัดการเฮียข้างหลังก่อนนะ
เจ็บตรงนี้ครับ เอามาครับ
ฟูยุแกล้งน้อง อย่าแกล้งน้องอย่าแกล้งน้อง
แม่ลำเอียงอะรักน้องมากกว่าพี่แม่ลำเอียงค่ะ
โอ้ fuyutin ลูกลงมาค่อยๆลงค่อยๆลงลูกโอ้ ลูกค่อยๆเดินนะคะเดินสบายๆเข้าไปเลยลูกเย็นๆนะแอร์เย็นๆแบบนี้เปิดรอแล้วนะลูกนะ เนี่ยลงมาลูกแล้วถือของหลังรถด้วย เออไปถือของนี่มานี่มานี่เอาจินเข้าไปเลยลูกเข้าไปเลย นี่ อ่ะไป นี่อุ้มไปถือด้วยนะจินไม่ต้องถือจินก็ยังน้องเล็กอยู่
ไม่ได้
เอาไปนมโรงเรียนของเธอแหละไป
โอ้
เอาจินไม่ต้องช่วยเฮียลูกไม่ต้องช่วยเฮียลูกไปลูกไป
ขอกินหน่อย อยากกินนมโรงเรียน เยอะเนี่ย
โอ้ของเล่นปลาโคตรเยอะเลยกิน
เออนี่ของเก้าเลยเนี่ย
ใช่สิ
เฮ้ยนี่ตัวนั้นใหญ่มากเลยแล้วก็นี่ตัวนี้ใหญ่เนี่ยโอ้โห
ใช่แล้ว
แสงเลยโอ้โหใหญ่มาก จริงฉันไปตรงนี้อีกอะมันจะต้องอีกเยอะเลยอะ
อ้าวทำอะไรกันลูก
ทุกคนกำลังดูของเล่นอยู่
โอ้ ใช่ใช่ของเล่นเนี่ยป๊าป๊าสะสมมาตั้งนานแล้วนะตั้งแต่สมัยป๊าป๊าวัยรุ่นเลยไหนfuyutinชอบตัวไหนลูกเดี๋ยวแบบนี้ไปบอกป๊าป๊าให้
ท่านมังกรครับ
ไหนมังกรอันนี้ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวมามีไปบอกป๊าป๊าให้fuyutinนะครับอันเนี้ยอยากได้อันไหนอีกอุ้ยfuyuนี่มันของเล่นเด็กfuyuไม่ต้องมามีบอกป๊าป๊าไว้แล้วว่าเดี๋ยวเอาหนังสือ
พี่ชอบตัวนี้
พวกเนี้ยเอาไว้อ่านภาษาอังกฤษไว้ฝึกภาษาอังกฤษรู้ไหมลูกไหนfuyutinอยากได้อันไหนอีกลูกอันไหนมาบอกมามีสิ
โอ้ยหาความรักความเมตตา
ได้เดี๋ยวมามีบอกป๊าป๊านะ มานั่งใกล้ๆแบบนี้
อยากได้ตัวนี้ด้วย
โอ้ยfuyuแบบนี้บอกแล้วว่าfuyu ไม่ต้องเอาหรอกวางเถอะลูกfuyuเอาหนังสือหนังหาไหนภาษาอังกฤษเมื่อกี้ไปไหนแล้วเป็นถุงๆน่ะหืม
ตัวนี้ด้วย
โอ้มีเจอแล้วหนังสือ
หนังสืออันนี้ใช่ไหมใช่เนี่ยfuyu เนี่ยเอาไปฝึกภาษาอังกฤษนะลูกนะ
นายมาเวลเนี่ยมาเวล
ใช่
อยากได้โมเดลมากกว่า
อันเนี้ย โมเดลไม่ต้องเอาให้น้องfuyutinมานี่มานี่มานี่มาใกล้ๆแบบนี้หน่อยเดี๋ยวชี้อีกสิชอบอันไหนชอบอันไหนชี้เลย
ชอบตัวนี้
โอเคโอเคได้หนูมีบอกป๊าป๊าให้นะโอเคไหม
โอ้อยากได้หมดนี่เลย โอ้ มามีลำเอียงอีกแล้ว อีกแล้วเชื่อ
โอ้ยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ ไว้คว้า ความสุขความสดใส ขอเพียงมีใครเอื้ออาทร
วันนี้แบบนี้จัดอาหารเต็มโต๊ะเลย fuyu กับฟูจินต้องชอบแน่ๆเลยเห็นว่าฟูจินชอบซูชิหม่ามีเลยสั่งซูชิมาเยอะๆเลยมาเร็วลูกมาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็วเร็วเห็นไหมลูก
โอ้ ซูชิ อ่ะ
เนี่ยหม่ามีฉลองเลยเพราะว่าฟูจินได้เกรด4ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
เนี่ยเห็นไหมว่าชอบชอบนั้นเลย fuyu เหรอ fuyu เกรด4แต่เกรด4บ่อยแล้วไม่เป็นไรลูกเอาแต่สาหร่ายกับไอ้นี่ก็พอลูกปูอัด2 ชิ้นพอละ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 อันนี้แหละเอาแค่นี้พอนะลูกนะเดี๋ยวอ้วนฟูจินมานั่งลูกมานั่งมานั่งมานั่งลูกโอ้โห ชอบไหมลูกชอบไหมลูกกินเลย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 โอ้
โอ้ยแม่ให้แค่เนี้ยมันจะไปอิ่มได้ยังไงแค่ปูอัด2 ชิ้นกับสาหร่ายเนี่ย ชิมที่อร่อยหรือเปล่า อร่อยได้ยังไงมันมีแค่นี้มันจะไป อิ่มได้ยังไง
เออเฮียมันกินด้วยกันก็ได้เนี่ยของเยอะแยะเลยผมกินไม่หมดหรอก
โอ้คุณจินเป็นน้องที่ดีมากเลยขอบคุณนะแต่นี่จะให้เหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกินของมีให้ได้
อะไรนะฟูจินฟูจินบอกว่าจะแบ่งเฮียเหรอลูกไม่ต้องแบ่งหรอกกินไปเลยคนเดียวไม่เป็นไรเฮียอ้วนแล้วไม่ต้องกินเยอะนะลูก
นี่แบ่งเถอะกินไม่หมดหรอกคนเดียวอ่ะ
เหรอกินไม่หมดเหรอลูกโอ้โหเห็นไหม fuyu เนี่ยน้องอ่ะดีแค่ไหนเนี่ยรู้ไหมเนี่ยต้องขอบคุณน้องนะน้องอ่ะใจดีมากๆเลยโอ้ลูกรักมามีมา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 กินก็มากินแหม ต้องให้น้องขอให้นะมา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  กิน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 
โอ้แบบนี้ไม่รักfuyuแล้วเหรอ
รักลูก แหม น้อยใจใช่ไหมวันนี้หม่ามีกับฟูจินอะเรารวมหัวกันใช่ไหม
ใช่
แกล้งfuyuทั้งหมดเนี่ยหม่ามีรู้ว่าfuyuชอบปลาดิบใช่เรามาเซอร์ไพรส์
แต่จะมาเซอร์ไพรส์กัน
ขอกินก่อนนะ
เพราะฟูยุก็ได้เกรด4เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ขอกินเลยนะ
อ่ะกินกินอ่ะ เพื่อนๆชอบคลิปนี้กันไหมคะ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะคะผมแล้วก็ถ้าอยากดูเรากินก็สามารถไปดูกันในคลิป ASMR
ASMR ซูชิ
ซูชิกันได้นะครับ
โอเควันนี้ต้องลาเพื่อนๆกันไปก่อนใช่ไหมใครอยากให้เราทำอะไรก็
บ๊ายบาย
คอมเมนต์
กดคอมเมนต์
คอมเมนต์มา
มา
มา
ด้วย
โอเคบ๊ายบา
บาย
ย